ประตูตรงกันแบบไหนที่เราจะต้องแก้โดยการติดน้ำเต้า และประตูตรงกันแบบไหนที่เราไม่จำเป็นต้องติดน้ำเต้านะคะ เคสแรกนะคะ ถ้าบ้านของเรานะคะเป็นบ้านชั้นเดียวนะ เป็นบ้านชั้นเดียว ถ้าบ้านชั้นเดียวมีประตูตรงไหนตรงกันถือว่าผิดทั้งหมด วิธีการแก้ไขคือการติดน้ำเต้าลูกเล็กนะคะ ลูกกลางไว้บนวงกบเหนือประตูนะคะที่ตรงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูห้องน้ำตรงกับประตูหลัง ประตูห้องนอน2ประตูตรงกันอันนี้ต้องแก้หมด ยกเว้นอย่างเดียว ในกรณีที่ประตูหน้าบ้านตรงกับประตูหลัง วิธีการแก้ไขไม่ใช่การติดน้ำเต้านะคะ วิธีการแก้ไขก็คือต้องทำช่องนะคะ partition ช่องทางเดิน107เพื่อปิดไม่ให้ประตูหน้าบ้านและประตูหลังตรงกัน เพราะฉะนั้นการที่ประตูตรงกันลมเข้ามาแล้วก็ไหลออกไป เงินเข้าแล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องติดน้ำเต้านะคะ และก็อีกหนึ่งเคสก็คือประตูหน้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านตรงกับบันไดนอกบ้านที่จะขึ้นบ้านของเรา ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องติดน้ำเต้าบริเวณด้านหน้าของประตูด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่าประตูคุณจะตรงกับบันไดก็แล้วแต่ถือว่าอยู่บริเวณภายนอกบ้านแล้วไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะคะ และในกรณีที่บ้าน2ชั้นนะคะ บ้าน2ชั้นขึ้นไป ถ้ามีประตูตรงกันบริเวณชั้นล่างนะคะ ไม่ใช่ประตูหน้ากับประตูหลังนะคะ เป็นประตูบานอื่นๆที่ตรงกัน ชั้นล่างคุณไม่ต้องติดน้ำเต้าเลย คุณจะติดเฉพาะชั้น2เท่านั้น ชั้น2ขึ้นไปเท่านั้นที่คุณจะต้องติดน้ำเต้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูตรงกันจากภายนอกนะคะ ภายนอกห้อง หรือประตูตรงกันภายในห้องต้องแก้ไขทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ ตรงกับประตูระเบียงนะคะ หรือประตูห้องตรงกับประตูออกระเบียง อันนี้ต้องติดน้ำเต้าด้วยทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การติดน้ำเต้าไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาของทุกจุดในการที่เรามีประตูตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นติดน้ำเต้าต้องติดให้ถูกจุด แก้ให้ถูกที่ ถ้าเกิดคุณแก้ไม่ถูกที่ แก้ไม่ถูกจุด การที่คุณแก้ไขถือว่าไม่ส่งผลทางฮวงจุ้ยค่ะ